สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลนิตยสารกันครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แนวทางแรกจะเป็นแนวทางข้อมูลบน นกตาทิพย์นะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เจ็ด เข้าอยู่ทุกท่าน เจ็ดเข้าหลักสิบนะครับหวยออกเก้าเจ็ดสอง แต่ว่าชุดสองตัวของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มีเจ็ดสองนะครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นเจ็ดหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดนะครับ สองตัวมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่แล้วก็แปดเจ็ด ตามนี้ทุกท่านข้อมูลบนนกตาทิพย์ ถัดมาจะเป็นแนวทางพญาคันคากงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สอง เข้าอยู่นะครับ แต่ว่าชุดสองตัวของอาจารย์ ไม่มีเจ็ดสองไม่มีศูนย์สองทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นคำนวณได้ศูนย์นะครับ สองตัวมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้า มาต่อกันที่แนวทางยามสามตางวดที่ผ่านมาตัวเลขในกรอบสามเหลี่ยมของอาจารย์ มาครบบนกันเลยทีเดียวเชียวทุกท่านมีเก้า มีเจ็ดมีสอง ตัวเด่นสุดของอาจารย์ก็มีเลขสองที่เข้า งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย ตัวเลขในกรอบสามเหลี่ยม มีศูนย์ เก้าแล้วก็เจ็ดนะครับเด่นสุดของอาจารย์ก็เห็นจะเป็นศูนย์กับเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางม้าวิ่งนะครับงวดที่ผ่านมา ใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน เด่นบนของอาจารย์มีเลขเก้านะครับที่เข้าหลักร้อย สองตัวสามตัวของอาจารย์หลุดข้อมูลด้านล่างก็หลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สองตัวมีศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สามตัวได้สอง เจ็ด หนึ่ง เด่นล่างของอาจารย์ได้แปดนะครับชุดล่างมีแปดสามกับแปดหก ต่อมาจะเป็นแนวทางล็อกพารวยทุกท่านใส่เลขศูนย์ หนึ่ง ห้า แล้วก็เก้าเข้าไปนะครับ แนวทางถังทองถังเงินงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้ายตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่นะครับ สำหรับงวดใหม่หนึ่งกุมภา ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งนะครับคำนวณได้หนึ่ง สองตัวมีหนึ่งสองหนึ่งเก้า สามตัวได้ศูนย์หนึ่งเก้าทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขดาวพระศุกร์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา ตัวเด่นของอาจารย์มีสองกับมีศูนย์นะครับ มีสองกับมีศูนย์ ชุดสองตัวก็อยู่ตรงกลางทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางโคตรแม่นนะครับงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์หลุดนะครับ แล้วก็เด่นสามตัวตรงนี้มีเลขเก้าไปเข้าหลักร้อย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นมากของอาจารย์ได้ศูนย์นะครับเด่นรองได้ห้าสำรองได้เจ็ด ตัวเลขสามตัวตรงนี้มีสองมีศูนย์แล้วก็มีแปดนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์วิหกแจกโชคงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เก้ากับศูนย์ ข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์ก็ตามที่เห็นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ถัดมาแนวทางสิงโตแดงงวดที่ผ่านมาข้อมูลด้านบนของอาจารย์มีเลขเจ็ดนะครับ เข้าหลักสิบ สามตัวสองตัวของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน เด่นล่างของอาจารย์มีเลขสอง แต่ว่าชุดสองตัวของอาจารย์ไม่มีศูนย์สองสองศูนย์ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นบนของอาจารย์มีศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หกนะครับ ถัดลงมาจะเป็นข้อมูลชุดสามตัวสองตัว เด่นล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ สาม เจ็ด คู่ล่างมีสาม หนึ่งกับสาม แปดทุกท่าน ใบนี้ฟ้าบันดาลทรัพย์งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขสองนะครับที่เข้า ชุดสองตัวของอาจารย์ก็มาสองชุดเลยทุกท่าน มีสองเจ็ดกับมีศูนย์สองนะครับ มีสองเจ็ดกับมีศูนย์สอง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับเจ็ดกับหนึ่ง สองตัวก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดเก้า สองเจ็ดแปดเจ็ด หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็หกหนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางอุดเชียงใหม่ งวดที่ผ่านมาเด่นบนของอาจารย์มีเลขเจ็ดนะครับ สองตัวของอาจารย์ก็เข้าทุกท่าน มีเจ็ดสอง เด่นล่างของอาจารย์มีศูนย์กับสองนะครับ แต่ว่าคู่ล่างไม่มีศูนย์สองทุกท่าน ไม่มีศูนย์สอง ไม่มีสองศูนย์ งวดใหม่ก็คือใบด้านบน เด่นบนของอาจารย์มีสองสี่หกเก้านะครับ เด่นล่างของอาจารย์ได้หนึ่งสามห้าแปด แนวทางอุดเชียงใหม่ ต่อมาโหราพารวย งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขเจ็ดนะครับ สองตัวของอาจารย์ก็มีเจ็ดสอง เข้าตรงๆนะครับหวยออกเก้าเจ็ดสองศูนย์สอง งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนทุกท่าน ตัวเด่นคำนวณได้สามกับเก้านะครับ คำนวณได้สามกับเก้า แนวทางโหราพารวยทุกท่าน ใบนี้รวยเร็วทันใจ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา หลักสิบล่าง อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสามห้าแปดนะครับ ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับแปด เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขแปดทุกท่าน คู่ล่างของอาจารย์มีแปดสองกับแปดเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางยามสามตาอีกสูตรนะครับ สูตรนี้งวดก่อน เลขเด่นมีเลขเจ็ดที่เข้า ชุดสองตัวของอาจารย์ไม่มีเจ็ดสองนะครับ ไม่มี เจ็ดสองทุกท่าน มีแต่สามเจ็ดนะครับ ผิดไปแต้มเดียว สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ห้านะครับ ตัวรอง คำนวณได้แปดนะครับ ชุดสองตัวก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางเต๋าจ๋าพารวย งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีสองกับมีเจ็ดนะครับ แต่ว่าสองตัวของอาจารย์ไม่มี เจ็ดสอง ไม่มีศูนย์สองนะครับสามตัวก็หลุดทุกท่าน งวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้า แนวทางเต๋าจ๋าพารวยทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขธูปปู่ งวดที่ผ่านมามีเลขสองนะครับมีเลขสอง สำหรับงวดใหม่ได้ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางตำราเรียงเบอร์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีเจ็ดสอง ไม่มีศูนย์สองทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ตามนี้นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้า แนวทางของอาจารย์ซันดาว ต่อมาผังเลขเด็ดทุกท่านผังเลขเด็ดงวดที่ผ่านมา เลขเด่นตรงกลางของอาจารย์มีสอง มีเก้านะครับ ชุดสองตัวของอาจารย์ก็เข้าสองชุดทุกท่าน มีสองศูนย์ แล้วก็มี สองเจ็ดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ เลขเด่นตรงกลางของอาจารย์มีแปดมีศูนย์มีสองแล้วก็มีห้านะครับแปดศูนย์สองห้า ต่อมาเด่นหลักร้อยกับเอาให้รวยงวดก่อนหลุดนะครับ เด่นหลักร้อยไม่มีเลขเก้า เอาให้รวยตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขแปดนะครับ สำหรับงวดใหม่เด่นหลักร้อย คำนวณได้ศูนย์เก้าสามทุกท่านศูนย์เก้าสาม เด่นเอาให้รวยได้เลขหกนะครับ สองตัวมีหกเก้าหกศูนย์หกสองแล้วก็หกสาม ถัดมาขุนศึกพารวยงวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเลขเจ็ดทุกท่าน แต่ว่าสองตัวของอาจารย์ไม่มีเจ็ดสอง งวดใหม่คำนวณได้สองกับเจ็ดนะครับสองกับเจ็ด สองตัวมีสองหกสองแปดเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดสี่ แนวทางของอาจารย์นัดงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สามกับห้า งวดใหม่ คำนวณได้เก้ากับสี่นะครับเก้ากับสี่ สองตัวของอาจารย์ก็ตามนั้นนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเซียนพันธุ์แท้นะครับงวดที่ผ่านมา หลุดนะครับใบฝั่งทางซ้ายตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ ห้ากับหก งวดใหม่ได้หนึ่งกับเก้านะครับหนึ่งกับเก้า สองตัวมีหนึ่งสามหนึ่งแปดเก้าสามแล้วก็เก้าแปดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางศิษย์หลวงปู่บุญนะครับสีชมพู งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สองกับเจ็ด เด่นสุดของอาจารย์ก็คือเลขเจ็ดสองตัวมีเจ็ดสอง เข้าตรงๆเลยถูกทัน หวยออกเก้าเจ็ดสองศูนย์สอง สำหรับงวดใหม่นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งกับสี่เด่นสุดของอาจารย์ก็คือเลขหนึ่ง สองตัวมีหนึ่งสามหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเก้า มาด้วยกันก็จะเป็นสีฟ้าสีฟ้างวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์ตรงนี้ มีเลขเก้านะครับไปหลักร้อย สำหรับงวดใหม่ ใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ สูตรตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สามกับหกนะครับเด่นสุดของอาจารย์ก็คือเลขหก สองตัวมีหกศูนย์หกสองแล้วก็หกเจ็ด พลังเต่าหับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับตัวเด่นของอาจารย์ได้ห้ากับหก งวดใหม่ได้หนึ่งกับสามนะครับหนึ่งกับสาม สองตัวของอาจารย์มีหนึ่งสองหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง สามหกสามเก้าห้าสามแล้วก็เจ็ดสาม ต่อมาครับใบนี้รับผลพูนทวีงวดที่ผ่านมาตัวเด่นนี่เข้าสองตัวนะครับ มีสองแล้วก็มีเจ็ด แต่ว่าชุดสองตัวของอาจารย์น่าเสียดายนะครับ ไม่เข้าทุกท่านไม่มีเจ็ดสองสองเจ็ด ไม่มีสองศูนย์ศูนย์สอง สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งห้าหก สองตัวมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่หกศูนย์หกสามแล้วก็หกสี่ เลขเทวดางวดก่อนก็หลุดนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ได้แปดถูกทัน สำหรับงวดใหม่ได้หกนะครับ สองตัวมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็หกเจ็ด ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาครับเลขมือทอง เลขมือทองงวดก่อนเข้าอยู่นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ แต่ว่าสองตัวหลุดนะครับ สองตัวของอาจารย์ไม่มีศูนย์สอง งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์ได้เจ็ดนะครับ คำนวณได้เจ็ด สองตัวก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้า คนมีโชคงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ได้ห้ากับแปดทุกท่าน งวดใหม่ได้สี่กับเก้านะครับ สี่กับเก้า สองตัวของอาจารย์ก็ตามนั้นนะครับ แนวทางของคนมีโชค มาต่อกันที่แนวทางแม่นล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ได้แปดทุกท่าน หวยออกศูนย์สอง สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งนะครับ ได้หนึ่ง สองตัวก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้า มาด้วยกันจะเป็นข้อมูลด้านบน ข้อมูลด้านบนงวดก่อนก็หลุดนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปด สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ได้ศูนย์ ทุกท่านได้ศูนย์ สองตัวมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สามตัวได้เจ็ดศูนย์เก้า สามศูนย์สอง แล้วก็หนึ่งศูนย์สี่ สลากรวยหวยบ้านงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเก้านะครับ ไปเข้าหลักร้อย สองตัวของอาจารย์มีเก้าเจ็ดเข้าคู่หน้า แล้วก็เก้าสองเข้าคู่ทางนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้สามกับสอง สองตัวมีสามห้าสามเก้า สองศูนย์ แล้วก็สองสี่รวยและงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้สามกับศูนย์ทุกท่าน สามกับศูนย์ สองตัวมีสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์แปดนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขแปดทิศพิชิตความจนงวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดกับหกนะครับ งวดใหม่คำนวณได้เก้ากับหนึ่งทุกท่านเก้ากับหนึ่ง สองตัวก็จะมีเก้าสอง เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเก้า ปักหลักสิบล่างรูปแบบนี้งวดก่อนหลุดนะครับหลุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบน ตัวเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งแปดศูนย์นะครับ แล้วก็สิบสองชุดอยู่ด้านล่างทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรประจำวันล่างนะครับงวดที่ผ่านมามีสองศูนย์นะครับเข้าตัวกลับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่านฝั่งทางซ้าย สูตรล่างนะครับประจำวันสามสิบหกชุด ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน ข้อมูลบนของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเจ็ดสองเข้าตรงๆงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ มาต่อกันที่แนวทางคำชะโนดงวดที่ผ่านมาตัวเด่นมีเลขสองนะครับมีเลขสอง แต่ว่าสองตัวของอาจารย์ไม่มีเจ็ดสอง ไม่มีศูนย์สองทุกท่าน งวดใหม่ ได้เก้ากับสามนะครับเก้ากับสาม สองตัวมีห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า สามสี่สามหกแล้วก็สามเจ็ด แจ็คพอตนะครับเลขท้ายสองตัวงวดที่ผ่านมามีเลขศูนย์นะครับมีเลขศูนย์ สำหรับงวดใหม่คำนวณได้แปดสาม หกเก้านะครับหกเก้าทุกท่านอาจารย์พิมพ์ผิดเป็น หกหกนะครับตรงนี้เป็นเลขเก้า เด่นสุดของอาจารย์ก็คือสามกับเก้าทุกท่าน ปักหลักสิบล่างงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่มี ศูนย์แล้วก็ไม่มีสองด้วยทุกท่าน งวดใหม่ได้หนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์นะครับ หนึ่งห้าศูนย์นะครับแนวทางปักหลักสิบล่างหนึ่งกุมภาหกเก้า ถัดมาจะเป็นแนวทางคัมภีร์เรียงเบอร์ฉบับพิเศษนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์ กับมีเลขเก้านะครับ งวดใหม่ได้สองสี่เจ็ดแปดทุกท่าน ต่อมาเลขเด่นของอาจารย์สุนิสางวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ได้เก้ากับห้า มาต่อกันที่แนวทางแจ๋วจริงนะครับสองตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้สองกับเจ็ดก็เข้าทั้งสองนะครับ สำหรับงวดใหม่ได้เก้ากับศูนย์ทุกท่านเก้ากับศูนย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางยามเช้างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้แปดทุกท่าน หวยออกเก้าเจ็ดสองศูนย์สอง สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้สองนะครับคำนวณได้สอง สองตัวของอาจารย์มีสองหกกับสองเก้า มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางพบค่ำนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้ห้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับตัวเด่นของอาจารย์ คำนวณได้ห้าทุกท่าน สองตัวมีห้าเจ็ดกับห้าสี่ เลขเด่นจากฝ่ามือนะครับแบบสองตัวงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ได้ศูนย์กับห้าทุกท่านศูนย์กับห้า ถัดมาเลขเด่นห้าดาว งวดที่ผ่านมามาครบบนกันเลยทีเดียวเชียวทุกท่าน มีสองมีเจ็ด แล้วก็มีเก้า งวดใหม่อยู่ด้านบนสุดนะครับได้ศูนย์สี่หก ใบนี้เป๋าตุงนะครับงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์ มีเก้ากับมีเจ็ดนะครับ ชุดสองตัวนี้หลุดทุกท่าน งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับตัวเด่นของอาจารย์มีสองมีสี่ มีสามแล้วก็มีแปด คู่มือเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าปกเขียวงวดที่ผ่านมามีเลขเจ็ดนะครับเข้าตัวเดียวนะครับ สำหรับงวดใหม่ได้หนึ่งศูนย์สองหกแปดห้า หนึ่งศูนย์สองหกแปดห้านะครับ ประชานิยมงวดที่ผ่านมามีเลขเจ็ดนะครับเข้าสองตัวของอาจารย์ก็มีเจ็ดสอง งวดใหม่ได้หนึ่งห้าแปดเก้านะครับหนึ่งห้าแปดเก้า งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เขียนมาตามนัดงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับทำได้เลขหนึ่งนะครับ สำหรับงวดใหม่ ทำได้เลขสี่ ต่อมาก็เลขเด่นแบบสามตัวนะครับรูปผู้ชายนั่งหันหลังชูเลขงวดที่ผ่านมาใบตรงกลางนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขเจ็ด งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับได้หนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์ พิสูจน์หลักสิบบนงวดที่ผ่านมาเข้าอยู่ทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์มีเลขเจ็ดนะครับ สำหรับงวดใหม่ได้ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้าทุกท่าน ศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้าตัวเด่นของอาจารย์ก็คือหนึ่งกับห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางนัดแล้วต้องมานะครับเลขเด่นแบบสามตัว งวดที่ผ่านมามีเลขเจ็ดนะครับที่เข้า งวดใหม่ อยู่ด้านบนนะครับคำนวณได้สี่แปดสามทุกท่านสี่แปดสาม ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขบนนะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับตัวเด่น คำนวณได้เจ็ดกับห้าทุกท่าน ชุดสองตัวสามตัวก็ตามนั้นนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางบังเอิญสองตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาได้สี่กับหก หลุดนะครับหลุด หวยออกเก้าเจ็ดสองศูนย์สอง สำหรับงวดใหม่ได้เจ็ดกับสามนะครับเจ็ดกับสาม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ